ตอนนี้อีแก่พามาหาซื้อยานะคะ ที่ร้านมินิมาร์ทหน้าหมู่บ้าน ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ หนาวสี่ห้าวันนี้ได้เรื่องเลยค่ะ ถือโอกาสมาเยี่ยมชมร้านมินิมาร์ทของเขาด้วยนะคะ เป็นของญาติในซอยเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะเลยไปถึงใกล้ๆท้ายซอยหน่อย เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันมานี้เองนะคะ ที่ต้องปิดเสียงนะคะ เพราะว่าก็เดินดูด้วยคุยกับเจ้าของร้านเขาไปด้วยนะคะ ประมาณว่าแบบตะโกนหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่างนั้นเสียงมันก็ไม่มีออกมา ไม่รู้จะซื้ออะไรอีกก็ร้อนๆก็น่าจะแก้เจ็บคอได้ระดับหนึ่งเนาะ ได้แล้วเอาสองห่อ ถ้าพูดติดๆขัดๆก็อย่าว่ากันเด้อ โดนไข้หวัดเล่นมาสองสามวันแล้ว แบบกลางคืนเนี่ยนอนไม่เป็นสุขเลย ไอตลอดเลยนะ เช้านี้ก็เลยขับอีแก่ฝ่าลมซะเลยจะได้แก้หวัด โดยเฉพาะลมมาแรงมากเลย ถ้าเกิดไปยืนในที่โล่งๆนะ เหมือนกับจะปลิวอะ ก็เพิ่งเปิดเนาะ ก็ของก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของอาหารแห้งประมาณนี้ ของใช้ ของกินนิดหน่อย ของสดนี่เขาก็ยังไม่ลงขาย